สวัสดีค่ะ
สี่ห้า
ย่าหลานโหนกระแสจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าหลานโหนกระแสด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ย่าหลาน
ห้า
ขอบคุณค่ะ มาจ้าวันนี้ย่าก็ไม่มีอะไรหรอก ทอดมัน เหนื่อยหายใจก่อน <laughs> ทอดมัน ซื้อมา ซื้อแบบหมักมาแล้วเนี่ยมาทอด อันนี้ทำเอง น้ำอาจาดย่าทำเอง น้ำอาจาดฝีมือย่า อืม เปรี้ยวหวาน แซ่บ น้ำอาจาดแซ่บอยู่
แม่เจ๋ง
น้ำอาจาดแซ่บอยู่
หนึ่งหนึ่งหนึ่งดู
ย่าลืมเอาน้ำจิ้มมาเลย
ตับดูดูดู
อื ม
ตับดูดูดู
กินมันอย่างเงี้ยแหละมา <laughs> ต้นทุนชีวิตคนเราเกิดมาไม่เท่ากันนะ กินกับย่า
ทำอะไรเนี่ย
ทอดมัน อืม อร่อย อืมพริกลูกโดดเป็นเม็ดๆเลย
แม่ แม่
อืม อืม เอาเยอะลูก ไม่เล่นไม่เล่นเพื่อน ข้าวหมูปิ้ง อืม อืมเผ็ดแซ่บ แซ่บคือเก่า <laughs> แซ่บแซ่บไหมโรนพี่แซ่บแซ่บ แซ่บคือเก่า <laughs> โรนพี่แซ่บคือเก่า อืม
เรากินไก่
แซ่บนุ่มทอดนานไปแข็ง ทอดมันกำลังนุ่ม
มันกรอบแม่
อืม
กรอบ
อืม ไหนทำดีลูกแม่ทำให้ หนูสั่งดีอืมข้าวติดหัว แม่ป้อน อืม อืม ไข่ไม่เข้าปาก <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเนี่ยเยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยมมาก ของแม่ลูกเยี่ยมทุกวัน <laughs> มาเมื่อไหร่สองไม่รู้เยี่ยมมาแล้ว
จำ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 
อืม เยี่ยม
จำจำกับ
แซ่บแซ่บอืม น้ำมาจากอืม ทำเองแซ่บอยู่ อืม แซ่บอยู่สองแม่ลูกแซ่บอยู่ อาปากนะ อืม โรนพีก็แซ่บอืมโรนพีก็แซ่บ
กับ ก็ปรับ
ข้าว
ก็ขอแล้ว
ข้าวหมูปิ้ง
เก่ง
อืม หนูไม่เล่นนะเผ็ดนะลูก เผ็ดของแม่เผ็ด อืม ผมพริกเป็นเม็ดเดียว อืม ลูกโดดลูกโดด
เก่งด้วย
เผ็ดลูกเผ็ดเดี๋ยวแสบมือ
เฮ้ย
อร่อยมาจ้ามากินกับย่า อืม กินไปป้อนลูกไป อืม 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 คุณแม่ลูกโยกกันเนาะ กินไปป้อนลูกไป
ไอ้สองมา
อืม ลมแรง
เอาแล้ว
วันนี้ลมแรง ลมแรงมาก
เราตั้งใจครับ
อืม ลมแรงมาก
ได้ไม่ได้หรือคะ
อืม เป็นกำลังใจด้วยนะคะ อืม ให้ตักข้าวกินหน่อยลูก ข้าวกินไปด้วยนะ อืม เอาจิ้มนี้มั่ง
อ่ะนั่งง น่ะน่ะนั่งม
อืม
นั่งม
เผ็ดละ
น่ะนั่งม
อืม
น่ะนั่งม
เลย
ได้ม
มาไปโรงเรียนลูก
ต่อไปกัน
อืม ไม่ทำนะลูก หนูต้องกินข้าวด้วยนะ หนูไม่กินแต่ไก่นะ หนูกินข้าว ไม่ค่อยกินข้าว เลยตอนนี้นิดนึง นมก็ไม่ค่อยกิน ข้าวไม่ค่อยกิน อืม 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 <laughs> ชอบมาก
แต่ไหน แต่ไหน
อ๋อ
ฮะ
อืม กินข้าวไปลูกอ่ะ กินข้าวไป อืม เดี๋ยวลูกโดด อืม อ่า
เดินได้เลย
อืม อืมครับ อืม
นี่
ครับ
ที่เราจะจะไปจะได้ใจ
เหนื่อยครับ
ครับ
อืม
จะมากุบกับยักษ์สวยๆกัน
อืม
พอใจไม่ได้ก็
อืม ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ อืม เผ็ด
เด็ก
เผ็ดครับ
ตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหม
ไม่กินหรอกครับ
อ่ะ
อืม
ไหม
นะหนูกินนะแม่กินนะ อืม แซ่บแซ่บมา แซ่บแซ่บกว่าย่า
อ่ะกินน้ำแม่จะกินน้ำ
เผ็ด
มากินน้ำแม่ มากินน้ำ
ทำอะไรไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าหลานโหนกระแสด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ